Jade has been used as a catalyst for ancient sorcery since before records began. It is bountiful here on DioField.
เกมวางแผนผสม RPG นั้นอาจจะเป็นอีกแนวที่มีมากมาย ทั้งหากจะนับเกมที่ประสบความสำเร็จที่น่าจะมีจำนวนน้อยกว่าเกมที่ออกมาตามกระแสแล้วเงียบหายไป โดยเฉพาะในช่วงหลังๆเอง เราแทบจะไม่ได้เห็นแฟรนไชส์ใหม่ๆจากเกมแนวนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง กลับกลายเป็นอีกหนึ่งปีที่มีเกมแนววางแผนออกมาเยอะมากๆ ทั้งซีรีส์ที่คุ้นเคยและแฟรนไชส์ใหม่ๆและหนึ่งในนั้นก็คืออีกหนึ่ง ไอ พี ใหม่เอี่ยมจากเจ้าแห่งเกม เจ อาร์ พี จี อย่าง Square Enix ที่ในปีนี้เหมือนพยายามจะฉุดกระแสให้เกมแนว Strategy หรือ เอส อาร์ พี จี กลับมาอีกครั้ง ก็มาดูกันว่าจะกลายเป็นแฟรนไชส์ที่เราได้เห็นกันเรื่อยๆ หรือกลายเป็นเกม Standalone ที่จะได้เห็นแค่ภาคนี้ภาคเดียวกันแน่กับ The DioField Chronicle Review
The Granvelle Church, having split from the mainland's old communion.
เรื่องราวของเกมจะมีฉากหลังอยู่ในทวีปที่ชื่อว่า DioField ที่กำลังอยู่ในภาวะสงครามกับอาณาจักรอื่นที่เข้ามารุกราน ผ่านมุมมองของกลุ่ม Blue Foxes กลุ่มตัวเอกที่นำโดยแอนเดรียสและเฟรดริก เพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กจนกลายมาเป็นทหารรับจ้าง และได้เข้ากับองค์กรทหารรับจ้างขนาดใหญ่ที่คุมโดยดุ๊กเฮนเดที่ตัวละครในกลุ่ม Blue Foxes นั้นจะมีทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับปูมหลังและแรงจูงใจให้เข้าร่วมกับตัวเอกแบบพอสังเขป แม้ว่าแก่นของเรื่องราวใน The DioField Chronicle นั้นจะปูมาได้อย่างน่าสนใจ แต่การนำเสนอและเล่าเรื่องนั้นกลับดูไม่ค่อยน่าติดตามเท่าไหร่ ยังดีว่าจังหวะของเกมทำออกมาได้กระชับและไม่ได้ยืดเยื้อในส่วนของเนื้อเรื่องมากนัก
A position which grants him great influence.
กลุ่มของเราสามารถรับงานได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นงานของดุ๊กเอง และ quest รองอื่นๆ ทำให้ภารกิจของเราจะมีตั้งแต่จัดการกับกองโจร หรือคุ้มกันกองกำลังหลวง ที่จะเชื่อมโยงไปยังเนื้อเรื่องของเกมทั้งการเมืองและเป้าหมายของกลุ่มตัวเอก ระหว่าง mission จะเป็นฉาก free roam ที่เราสามารถเดินไปยังห้องและสถานที่ต่างๆ ของค่าย Endfield ได้ และยังพูดคุยกับ เอ็น พี ซี และเพื่อนในปาร์ตี้รวมไปถึงร้านค้าต่างๆได้อีกด้วย และก่อนเข้า mission ที่จะเลือกจาก World Map ในห้องประชุม จะเป็นฉาก cutscene เพื่อ brief ภารกิจ และเกริ่นที่มาที่ไปเล็กน้อย ที่ดูจะทุนน้อยไปสักหน่อย ทำให้ไม่ค่อย epic และอลังการเท่าที่ควร ยังดีว่าส่วนของ voice acting นั้นถือว่าทำออกมาได้ดี และแม้จะไม่ได้เป็น full voice ทุกคำพูด แต่ก็ถือว่าใส่เข้ามาในเหตุการณ์สำคัญๆ ตลอด สามสิบถึงสามสิบห้า ชั่วโมงของเนื้อเรื่องหลักได้อย่างลงตัว หรือใครที่อยากจะศึกษา lore เรื่องราวย้อนหลังในแต่ละองค์นั้นก็สามารถเข้าไปดูได้จาก Library ที่อยู่ในค่ายเช่นกัน
We've a partner.
Taste my heel!
สิ่งที่ทำออกมาได้ดีที่สุดของ The DioField Chronicle น่าจะเป็นส่วนของการต่อสู้ที่ผสมระหว่างเกมวางแผนแบบ Turn-Based และ Real Time ได้อย่างกลมกล่อม โดยเราจะเลือก unit สี่ คนเพื่อลงสนามรบ และเลือกจุดหมายในฉากสำหรับเคลื่อนที่ให้กับตัวละครแต่ละตัว หรือทีละหลาย ๆ ตัวก็ได้ และเมื่อถึงระยะโจมตีตัวละครในปาร์ตี้จะเริ่มโจมตีอัตโนมัติ และผู้เล่นก็สามารถเลือกใส่คำสั่งอื่น ๆ ได้ เช่น skill หรือไอเทมขึ้นอยู่กับคลาสและอาวุธที่สวมใส่อยู่ ที่ skill นั้นจะต้องใช้ อี พี และมีระยะเวลา cooldown นอกจากนั้นตำแหน่งในการโจมตียังมีผลต่อความเสียหายอีกด้วย เช่น เข้าโจมตีข้างหลังจะสร้างความเสียหายได้เยอะกว่า ทำให้แต่ละการต่อสู้เองจะค่อนข้างมีอิสระในการวางแผน เช่นจะบุ่มบาม ลุยให้จบๆ หรือค่อยๆ ล่อศัตรูออกมาจัดการทีละน้อยๆ ก็ได้ รวมไปถึงการแบ่งงานแบ่งหน้าที่กับ unit แต่ละคนก็สำคัญเช่นกัน และระหว่างต่อสู้ นอกจากศัตรูจะมีการ drop ของฟื้นพลัง เช่นพลังชีวิตและ อี พี แล้ว ยังมีเกจ ที พี ที่เมื่อเต็มเราจะสามารถใช้ Magilumic Orbs หรือการ summon อสูรสุดแกร่ง ที่มาพร้อมพลังทำลายที่รุนแรง หรือส่งผลต่อ buff debuff รวมไปถึงฟื้นพลังให้เพื่อนในทีมได้อีกด้วย ข้อสังเกตหลักของการต่อสู้น่าจะเป็นเรื่องของความแปลกใหม่สำหรับการเล่นในช่วงหลังๆ ด้วย mechanic ที่ใช้จัดการฝั่งตรงข้าม ความหลากหลายของชนิดศัตรูที่ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเล่นได้สนุกเพลินๆ ท้าทายกำลังดีในโหมด normal นอกเหนือจากการต่อสู้แล้วยังมีส่วนของ RPG สำหรับอัปเกรดตัวละครและกลุ่มของเรา โดยเราจะได้เงินและวัตถุดิบต่างๆ หลังจากจบการต่อสู้และทำ mission สำเร็จ ที่สามารถนำมาใช้ตั้งแต่ซื้ออาวุธ อุปกรณ์สวมใส่ เพื่อเพิ่มค่าพลัง อัพ skill และ stat ของตัวละคร ไปจนถึงทักษะและความสามารถพิเศษของแต่ละคลาส ที่ก็ถือว่าลึกพอสมควร
We are the Blue Foxes. Perhaps you've heard of us.
Art style ของเกมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าสวยหรือไม่สวย เพราะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ที่หลักๆจะมีอยู่ สอง ส่วน คืองานวาด Character Design ของตัวละครแต่ละตัว ที่ส่วนตัวถือว่าโดดเด่นและงดงามมากๆ ด้วยเส้นสายที่คุ้นเคยจากงานก่อนๆของศิลปิน จากเกม Lord of Vermilion และมีส่วนร่วมในการออกแบบ Final Fantasy สิบสอง และ สิบสาม และอีกส่วนคือโมเดลที่เป็นแบบ สาม มิติ ที่จะมีใช้ทั้งฉากต่อสู้ ฉาก cutscene และฉาก free roam ในค่าย ที่ในฉากต่อสู้เองก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ได้อารมณ์แบบจำลอง diorama ทั้ง unit และฉากหลัง ผสมกับเอฟเฟกต์สุดแฟนตาซี จะมีแค่การเคลื่อนไหวของ unit ที่แปลกๆนิดนึง ส่วนในฉาก free roam และ cutscene นั้น เหมือนเป็นการเอาตัวละครแบบ model figure มาขยาย ที่อาจจะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ รวมไปถึงฉากที่ดูแบนๆ แห้งๆ ธรรมดาสุดๆ แต่ยังดีว่าส่วนนี้สามารถใช้ Fast Travel ไปห้องต่างๆ ได้ เพื่อให้ใช้เวลาน้อยที่สุด ส่วนในแง่ของ performance แต่ละเครื่องนั้นแน่นอนว่าเครื่อง gen ใหม่ๆ อย่าง ps5 และ Xbox Series ก็จะมีพวกรายละเอียด แสงเงาและ performance ที่ดีกว่าอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส ส่วนเครื่องพกพาอย่าง Switch นั้น ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีที่ สามสิบ เฟรม per sec แบบนิ่ง ๆ จะมี drop เล็กน้อยในจังหวะที่เอฟเฟกต์เยอะ ๆ เท่านั้น
Is that all you have?
อีกหนึ่งจุดขายที่สำคัญของเกมนี้คือ Soundtrack โดยได้มือดีที่เคยมีส่วนร่วมกับซีรีส์ดังอย่าง Game of Thrones มาประพันธ์ให้ที่แน่นอนว่าไพเราะ แต่ก็มักจะถูกกลืนไปกับฉากหลังและ Sound Effect ทำให้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควร ให้อารมณ์เหมือนทีวีซีรีส์มากกว่าเกม และอีกส่วนที่ช่วยให้เกมดูมีมิติขึ้นคือ voice acting ของตัวละครหลักๆ ที่ถือว่าทำออกมาได้ดีและช่วยเพิ่มอรรถรสให้เกมได้เพิ่มมากขึ้นทีเดียว
This will be the Blue Fox's first long-distance deployment.
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมวางแผนที่มีคอนเซปต์น่าสนใจทั้ง Character Design งานภาพ สาม มิติแบบ Diorama หรือบทเพลงโดยทีมงานจากซีรีส์ดัง แต่กลับนำเสนอออกมาได้ไม่สุดเท่าไหร่ ตั้งแต่เนื้อเรื่องที่แม้จะเปิดมาได้น่าตื่นเต้น แต่หลังจากนั้นกลับไม่น่าติดตามเท่าที่ควร รวมไปถึง gameplay ที่ผสมระหว่าง Turn-Based และ Real Time Strategy ที่น่าสนใจและเล่นได้สนุก แต่น่าจะหลากหลายมากกว่านี้สักหน่อยทำให้เมื่อรวมๆทุกอย่างแล้ว The DioField Chronicle อาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นเกมที่ต้องเล่นในปีที่เต็มไปด้วยเกมแนวนี้มากมาย แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมวางแผนที่พยายามนำเสนอความแตกต่างและเล่นได้สนุกเพลินๆ และหวังว่าจะได้เห็นภาคต่อที่ขัดเกลาและต่อยอดให้สมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้ในอนาคต และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ The DioField Chronicle พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ